ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ มีเพื่อนที่หยังมีเพื่อนแย่
หาใบกะเพราท่านพอว่าสิกะเพราหมูยอกับส้มตำผัดผัดหมี่
กะเพราหมูยอบ่
อืม
กับหยังอีก
ผัดหมี่ลืมซื้อมันหมูมาเนาะ
อันนี้อิหยังนี่
แกเที่ยมาเมื่อนตามึง
โอ้ <laughs> เจ้าสิเฮ็ดหยัง
ตำบักหุ่งกรอบ
ตำบักหุ่งผักนี่ตำบักหุ่งครับพี่น้อง
แดกโอ๊ย เดี๋ยวนี้ไปหาอันนั้นก่อน
ตำบักหุ่ง หมูยอ
ถามเจ้าเฟออยู่ก่อน
อันนี้เฮ็ดหยังนี่โอ้ คุณนาย คนงามเพิ่น สิ ฝานบักหุ่งครับพี่น้องฝานผมเห็นฝานนี่ <laughs> มือใหม่หัดฝานนะครับพี่น้องบ่แม่นมือเก่าเด้
ดูมีด
โอ้มีเครื่องมีดครับ มีฝากเบิ่งมีดครับโอ้ยบ่กล้าเบิ่งแล้วกันเลยแต่อันตราย ครับ
ไปหาใบกะเพรามาหน่อย
เครื่องมือเพิ่นสิผัดครับ
โรงแรมดี
ยังมันกลัว
อันนี้กำลัง เตรียมครับเตรียม
ปัดหมี่ปัดหมี่
ผัดกะเพรา แม่ครัวจะเฝ้าฉุนได้แม่ครัว
กูบอกว่าซื้อสากไหมสากไหมรู้จัก
สากน้อย เอามือออกแหน่บ่เห็นเออน่ะ โอ้สาดแล้วบัด
สะสายายัง
ป้าอยู่นี่
ผัดกะเพราพี่น้อง
ยายคนใส่โค้งคนแก่โค้ง
ตายโลด
เอาน้ำล้างครกเทใส่โคกไปใหญ่
ฮะ อ้าวก็จะตำบักหุ่งอยู่ครก
บรรยากาศ
ไม่ต้องไปล้างนะจะตำส้มตำ
โอ้คือหอมดีพี่น้อง
เอาถาดได้ไหม
กะเพราเพิ่น คือส่งหอมแท้โอ
หอ้มน้ำเปล่าเตรียมเรียบร้อย
สวัสดีน้ำนี่แค่นี้ โอเค
หอมหมดสุอย่างหลัก
เราเป็น
หอมหอม
กว่าเฮ็ด
แผนกอันนี้เดี๋ยวพี่เตรียมไว้ให้หน่อยว่าพี่
หอมพี่น้องหอม เอากะเพราใส่พริกกระเทียมพริกแห้งนะครับพี่น้อง พริกแล้วก็กระเทียม
ก็หอม
แล้วก็ หมูยอครับหมูยอผัดหมูยอบัดนี้
เย็นนี้
เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นอยากนะ
ลมไหม้พี่น้อง น้ำปลาน้ำ
นี่น้ำหลายๆเล็กน้อย
โอ้ น้ำ
น้ำซุปค่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างเราเตรียมให้เชฟให้เชฟเรียบร้อย
ซอสหอยพี่น้อง
หลายๆแซ่บหลาย
ใส่ลงไปเหยียบลงไป
เส้นหน่อยแซ่บหน่อย
หอม รสดี ข้างนอกรสดีแซ่บไปใส่ไป นี่ล่ะ เหยียบลงไป พิซซ่า
ปลาแดกด้วย
ชูการ์
ใช่ปลาแดกไหมยาย
อืม
โอ้โหคือหอมจังวะ
เนี่ย
อาจ้ะ
เดี๋ยวบับบับเลยบัด
เชฟด้วย
เอาน้ำใส่บ่
ผัดไปเรื่อย ผิวขาวเด้ หน่อย เดี๋ยวใส่
ยายใส่หอมหัวแดงไหมหนู
เดี๋ยวมันหอมผิวขาวนะ
ใส่ไหมถ้าใส่ก็หอมใช่ไม่ใส่
โอ้ ผัวเพิ่นบ่กินป๊าดเพิ่นคือใส่คนอื่นหลายแต่ผัวเพิ่นบ่กิน
โอ้ยจานหน่อยๆนึงจะไม่ว่าห้องตายอยู่
นี่หน่อยคือชายชาย
จะเว้าดู
อ๋อ สูตรนี้เพื่อนน่ะ
ตำกระเทียมนาลาบัดนี้สิผัดปะมีต้อง
แยกได้แล้ว
เดี๋ยวเพิ่น
แช่หมี่หรือยังคะแช่หมี่ให้หน่อย
มีต้องแก้ใช่ไหม
แช่
แก้อีกข้างยาย
ครับพี่น้อง
ที่กินหลายกินหน่อยตัว
ตอนสุดท้ายครับใบกะเพราพี่น้อง
ผัดโดนๆใบกะเพรามันออกกิน
แซ่บกะเพราครับพี่น้อง่
แซ บครับ
แล้วครับผัดกะเพราพี่น้อง ได้เฮ็ดอย่างอื่นครับ ไปพี่น้อง ผัดหมี่นะครับผัดหมี่ ต่อไปเมนูผัดหมี่ครับ
ไปย่างเราบ้างได้เสียงเลย
กระเทียมผัดหมี่
ขาดไปเลย
เจียวเทียมหอมแล้วก็เอา ซอ
นี่ค่ะมังเส้นผัดหมี่ด้วย
สหอยบัดนี้
ผัดหมี่เส้นโคราช
ซอสหอย
ถ่ายที่พิรัต นี่เตรียมเส้นผัดหมี่จ้ะ
นี่ครับเส้นผัดหมี่โคราช
เส้นผัดหมี่โคราช มื้อนี้เลยตน
สามสีพี่น้องขาวเขียว
อันไปขาย หนังสือพ่อใหญ่ขายผัดหมี่โคราชซอยกันซื้อค่ะมื้อนี้อ๋อ
เอาเนี่ยเพิ่งเริ่มปรุงแล้ว รสดีครับพี่น้อง ซอสซีอิ๊วขาวรสดี
ทำแบบสีสันไป
น้ำตาลเดี๋ยวบัดนี้ ใส่หลายแซ่บหลาย
ก็ ดูอันนี้สินะ
โอเค เดี๋ยวปรุงกันพี่น้องเดี๋ยวมันเดือดแป๊บนึงเอาเส้นใส่บัดนี้ ใส่บัดนี้ เดือดแล้วบัดนี้มีใส่บัดนี้ โอ้เป็นแต่แซ่บเถอะ ผัดหมี่เป็นแต่แซ่บพี่น้อง คนละไม่เพื่อน
ยุ่ง กัดก่อน
โอ้เดือดขนาดแซ่บขนาด ปรุงแล้วครับ
ไปจามกันพี่
โคเล่ใส่พี่น้องโอ้บ่โคเล่โคเล่
อยู่เอาเกียบมาให้ป้า
แซ่บเลยพี่น้องแซ่บๆครับมื้อนี้ตำบักหุ่ง ผัดหมี่ แล้วก็ผัดกะเพรา หมูยอครับ ฝีมือเพื่อนพิษนี่
มีอันนี้ต้องใส่น้ำหลายๆตัว
บ่
เพราะว่ามันเป็นมีแห้ง
มีแห้งบ่
เพราะว่าจังซี่บางคนสิเอาขึ้น มันบ่แม่น
บัดนี้ก็รอ
ต้องผัดโดนๆให้หม้อมันแห้งน้ำแห้งจักหน่อย
มันสูงบ่บัดนี้ รสชาติเป็นไงเย้รสชาติโอเคแล้ว
รสชาติบ่ต้องห่วง
โอเค
ชิมเบิ่งก็ได้เอา คือรู้จั่งซี้เราว่ามันอ่อนอยู่แต่ว่ามันทันได้อันนั้นนะ
มันยังแข็งอยู่แย่ กดฝานบักหุ่งเด้อพี่น้อง
แผนกนี่แผนกตำบักฮุงค่ะ
เดี๋ยวเราตำบักหุ่งครับแผนกตำบักหุ่ง
ตำบักฮุงผัดหมี่
แต่ฝานหลายๆพอแล้วล่ะนี่
กะเพรา
แซ่บนัวทั่วทีปมื้อนี้
เพราะอะไรติ
มันหลายมันบ่แซ่บ
ได้แล้วพี่น้องผัดหมี่ครับ โอ้แซ่บ
หูแล้วบัดนี้เหนียวนุ่มเลยยาย
ผัดหมี่สุดยอดครับเดี๋ยวตำบักหุ่งครับพี่น้องบ่ได้พี่น้องคือตำบักหุ่งครับบัดนี้ ลีลาแม่เพื่อนตำครับ แห้งๆสากน้อยพะนะว่า
สากน้อยติ
เพื่อนว่าสากน้อยโอ้
ตำลงมาได้ดังแป๊กนะ
น้อง บักเคียเคีย หน่อยใหญ่ครับบักเคียเคีย
ข้าวร้อนๆเนาะ ข้าวกำลังเต็มหม้อเลยยุ
โอเคฝรั่งอาหารฝรั่ง พี่จะกินเหมือนเยนีนะหนูนึกว่าเยนีกินไอ้อะไรนะ
บักนาว
ไอ้ มะไอ้เนี่ยมะระวะ
อืม
ป๊าด เยี่ยมอะ
บักนาว
พี่ประดิษฐ์มาเนี่ยพี่เหรอ
สองหน่วย
มาเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวเรียก
โอ
แกบอกซักผ้า
้
แต่ป้าอะไรยาย
บักนาวครับบักนาว โอ้เสียดายแต่บักนาวสามหน่วยเลยบ่
อืม
สามหน่วยอยู่ใส่สามชิ้น
โอ้สาม
น้อยๆเออ
เปียงบ่
โอ้ยยังก็บ่ถึง
ว่าหยังก็เว้าบ่ถือกูสิด่าจักบาทเด้
โอ้ยพอดาถอ ครับน้ำตาล
จาน เดี๋ยวเราข้าวบี
เอาข้าวดิ
เบิดพอดีน้ำปลาแดก
แล้วก็ปลาแดกครับ
เดี๋ยวหนูห้อง
อันน้ำปลาแดกอันนั้นเบิดละติไหม
เบิดแล้ว
พอดี
เอาน้ำปลาใส่เอา โอ้ของแซ่บครับแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหน่อยเดียกลงไป
โอ้จะต่อ้
โอ
โอ้มันหลอนมันหลอน
บ่แซ่บกับคนหัวลูกนะครับพี่น้องมื้อนี้
เวลาเตะผงชูรสบ่เอาแนวตวงที่สอนปลาร้าคือกัน
เอาลงไปครับ บ่เป็นหยัง
เพิ่นตั้งใจเพิ่นตายเฮ็ดหกเลย
แซ่บครับซีมแล้วพี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็สิตำแล้วบัดนี้
ซิมอย่างเดียวเลย ไปทำเอง
นัว เมนูสุดท้ายครับพี่น้อง
มันก็ถูกลอตเตอรี่แล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บนู่นสุที่ไปสอนมื้อนี้พามาเฮ็ดกับข้าวอยู่ จังหวัดสิงห์บุรีครับ กะเพราหมูยอ
อืม
ผัดหมี่แล้วก็ตำบักหุ่งครับพี่น้อง
บ่อยากพลาดตอนซิมเดี๋ยวขอซิมก่อน
มาเลยพี่น้องเด้อกินนำกันบัดนี้ขวดแล้วบัดนี้
เปิดบ่ซิมหนึ่ง
กับข้าวเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้
เอาพี่
สามอย่าง
ทุกคน
แล้วก็ผักครับพี่น้องอู้แต่แซ่บ แซ่บด้วยตัวที่พามากินด้วยกันเด้อพี่น้องมื้อนี้
อร่อยปะมี
อร่อยค่ะ
งบ
มาเขา
แซ่บแซ่บครับพี่น้องมาครับแซ่บๆนำกัน
พี่กินเล่นก็อร่อย
เอาข้าวก่อนนะคะ
ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง
แป้งเอาอีกไหม
มีมันใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเด้
พี่ขยับมาอีก
อมีมันก็จะว่ากัน
พี่ประดิษฐ์ขยับมา
นั่งดีเลยพี่นั่งดีเลยออกจักหน้อย
มาเด้อครับมากินข้าวกันครับกินข้าวกันพี่น้องเด้อแซ่บด้วยที่มากินข้าวนำกันครับมื้อนี้
กินได้ทั้งวัน
มาพี่น้องแซ่บๆนำกันนะครับมื้อนี้
ที่เรานั่งกินข้างหน้าเมื่อวันนั้นนะ
สุดยอดแล้วครับแซ่บด้วยที่มื้อนี้
อันนี้ค่ะ จะมีมะระ
สอน
มีมะระนี่นะคะมะระชัญญา
มะระขี้นกครับเอายัดเข้าปาก
มะระแล้วก็มีผักขี้นกนี่มีผักขี้นก
ครับ
และกระถินนะคะ
ครับสวัสดีพี่น้องสวัสดีครับผมการเบิดแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายแซ่บด้วยที่ประสอน
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
มาเด้อพี่น้อง